นี่เออจอยมาหน่อย อ้าวโอเค <laughs> โอเคครับเจอชุดใหม่ <laughs> ไปเจอปุ่มกดปุ่มไหนวะมันมี กดปุ่มให้เลือกให้ใช้ไอ ใช้สิทธิ์ตอนผู้บุกเบิกอะ ไอช่วง ไอแรกๆอะแม่งเป็นสิงโตเป็นงิ้วเลย <laughs> ชุดสิงโต แต่ตอน โอเคครับมาจุด save แล้วนะครับตอนนี้อ่าชุดน่าจะอยู่แถวๆโซนเนี้ยมันจะเป็นชุดไอเนี้ย โซนนะเป็นเด้อ อัปเกรดเกาะ นี่ไงจะเป็นเนี่ย เห็นไหม สังกะตายเป็น สิงโตเชิดแต่มันอัปเกรดได้นะเก็บเรื่อยๆ เฮ้ยจะลองอัปเกรดดูไป ได้อยู่นะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเอาตัวนี้ไปเรื่อยๆครับอัปเกรด เดี๋ยวให้ตันไปเลยเดี๋ยว ต้องไปพร้อมๆกัน รอนานแล้วนะ จะกี่รอบก็ได้ครับพี่ผมก็ไม่เกินสามรอบหรอกนะ โอ้ ไอเสือตัวนี้ ช่วยด้วย พวกพวกพ้องช่วยด้วย มาดีกว่า มาดิมาสิ อืมแม่งสองวงไปเลย เฮ้ยลืมใช้หลวงพี่ไปได้ไง เออ เออเฮ้ยเฮ้ยจิบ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 ไม่จิบ <laughs> จิบจิบมาได้ดูดเลือดไปสองหลอด น่าจะสู้ไปเรื่อยๆนะเฉพาะพี่เสือ ผ่านหนึ่งเสือบ้าโอ้ ก็คือไปสู้ทั้งตระกูลเดี๋ยวดูก่อนเลือดมันรีไหม น่าเลือดไม่รีว่ะ อู้ยเหี้ยจะตายจะตายจะตาย เหี้ย อืม ว้าวอีกแล้ว เอ้ยซ้าย นิดเดียว เฮ้ยเหี้ยมามามาเหนือปะ เดี๋ยวลองใช้กระบองดีกว่า ก็อย่างที่ว่าโหมดเมื่อกี้อะนะหนักไปหน่อยเดี๋ยวไปหาตัดตักชุบชับแป๊บนึง แล้วก็มีระบบอ่ามีชุดใหม่อัปเกรดได้สำหรับ New Game Plus นะถ้าว่า ถ้าว่าโหมดปกติไม่มั่นใจป่ะปกติไม่น่ามี เครื่องดื่มก็เยอะโอเคน่าจะเท่านี้แหละ ของ นะโอเคไปแล้ว
再不知深浅的这么。
จุ๊บมา